ครับ องค์ต่อไปหลังจากสมเด็จม้วนที่คุณสุรพลถ่ายแล้วองค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ของหลวงวิจารณ์เจียรนัยเป็นผู้สร้าง เป็นพิมพ์ใหญ่แบบที่สองเรียกว่าเกศจดซุ้ม สำหรับองค์นี้เป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวค่อนข้าง แกร่ง นี่เป็นด้านหน้านะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นแคลไซต์ขึ้นมาบางๆ
3,000 เท่า
แต่มีฟิล์มเป็นแคลไซต์ที่เคลือบบางๆเต็มไปหมด นะครับ การที่แคลไซต์ขึ้นนะตรงที่บางๆนั่นเนี่ยเพราะเฉพาะตรงที่นูนนะครับก็จะขึ้นมาเยอะหน่อย แต่สิ่งสำคัญองค์เนี้ย พระสมเด็จปกติด้านหน้าจะไม่มีการแตกลายงา นะครับบางคนจะตีว่าเป็นของเก๊เลยแต่องค์นี้มีแตกลายงาด้านหน้าและแตกแบบธรรมชาติเพราะว่า เดิมเขาลงรักเอาไว้สังเกตดูให้ดีนะครับ ลักที่ปิดครอบคลุมองค์พระเนี่ยถูกล้างออกหมดเขาก็เลย เนื้อพระที่ถูกลักคลุมไว้ก็จะแตกลายงาเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับท่านดูดิครับไม่ได้แตกเป็นเส้นสี่เหลี่ยมแบบที่เราเขียนเป็นเลขาคณิตแต่แตกลายงาเพราะว่าถูกลักปิดเอาไว้พอเปิดออกมาเขาก็แตกลายงาธรรมชาติและมีด้านอยู่ด้านหน้าเป็นแบบ ธรรมชาติมากสวยมาก นะครับนี่เฉพาะด้านหน้าด้านหลังก็จะมีอยู่นิดหน่อยเป็นพิมพ์ใหญ่แบบที่สองเกรดจดซุ้มซึ่ง องค์ครูก็เรียกองค์ครูเอื้อนะครับองค์ครูเอื้อแบบที่สอง แต่อันนี้เป็นเนื้อที่ออกขาวนะครับโทนออกขาวเป็นเนื้อค่อนข้างแกร่งนะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ
เพราะ มันขยายตั้ง 3,000
นี่คือขอบ ในซุ้มขององค์พระท่านจะเห็นไหมครับแคลไซต์เนี่ยเคลือบข้างบนเนี่ยลงมาถึงนี้หมดเลย เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่นูน ตรงขอบเนี่ยและแคลไซต์เขาหนานะฮะเขาเคลือบ เกือบทั้งบริเวณที่เป็น
นี่เคลือบทั้งองค์เลยนะ
ทั้งเส้นเลยก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยส่วนที่นูนเนี่ยจะแคลไซต์เคลือบถ้ามีแคลไซต์ธรรมชาติแบบนี้เคลือบเนี่ยการันตีได้ว่า150 ปีขึ้นนะครับมวลสารแต่ให้ท่านเห็นว่าแคลไซต์ที่เกิดธรรมชาติเนี่ยนะครับได้คุณดูนะฮะมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ด ขึ้นเต็มไปหมดโดยเฉพาะองค์นี้ด้านหลังผมโชว์ด้านหลังเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีโอกาสพูดจะได้พูดด้านหลัง แค่นี้เอาตรงจุดนี้ก่อนก็ได้เพราะว่ามันขยับลำบาก นิ่งนะ
ชัดละชัดละ
เอาโอเคครับนี่ผมย้ายมาดูด้านหลังพระนะครับ ท่านจะเห็นอะไรไหมครับ มีเม็ดมวลสารดำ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  ขาวขาว
เขียวเขียวแดงแดงก็มีนะ
เขียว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 นี่คือดินเจ็ดโป่ง นะครับดินเจ็ดป่าที่เขาขึ้นผสมเนี่ย แล้วที่ท่านเห็นเป็นขาวๆพวกเนี้ย ขึ้นเป็นหย่อมๆนะฮะท่านเห็นไหมฮะ ผมเรียกว่าเป็นแคลไซต์ปะการังคือเขาจะแตกตัวออกมาเอง เห็นไหมฮะอันนี้ก็จุดหนึ่งนี่ก็จุดหนึ่ง มันจะแตกตัวเป็นดอกปะการังเล็กๆๆๆๆแล้วเกาะกลุ่มกันเห็นไหมฮะอันนี้คือการดูแคลไซต์ที่ดูละเอียดคือแคลไซต์ที่พอกอยู่บนนูนเนี่ยเขาจะเป็นฟิล์มแต่แคลไซต์ที่เกิดขึ้นมาเริ่มต้นเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นเหมือนกับดอกเกลือหรือดอกปะการังเห็นไหมฮะแตกเป็นเส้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 นนี่คือดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่ง มีเม็ดสีเขียวแล้วก็มีเม็ดดำเม็ดอะไรเต็มไปหมด อันนี้คือแคลไซต์ที่เป็นเคลือบนะครับอีกแบบหนึ่ง อยู่ฝั่งขวาอีก เพราะนั้นถ้าเราดูเป็นเราจะรู้ว่าอ๋อแคลไซต์แท้ๆเนี่ยมันปลอมไม่ได้ เดี๋ยวลองดูข้างๆอีกนิดนึงดูด้านหลังอีกนิดนึง ไม่ชัดผมดูไอ้ตรงนี้ดีกว่าเนี่ย อยากจะ
ใช่เนี่ย เมื่อกี้ไอ้ชัดโอ้โหด้านนี้ชัดนะ
ตรงนี้ที่ตรงที่มีรูเป็นร่องในลักเค
เห็นผลพระกำแพงด้วยเมื่อกี้
นี่ ตรงนี้ กัน ไม่อยากจะแตะเลยเพราะว่ากว่าจะได้รูปนะยาก เอาละ โอเคครับตรงนี้คือด้านหลังใกล้ๆกับริมขอบนะครับท่านจะเห็นมีร่องใช่ไหมครับรอยแตกรอยเว้าเข้าไป แล้วในร่องเนี่ยเขาจะมีมวลสารอะไรมีผุดออกมาข้างในเนี่ยเป็นธรรมชาติหมดเลยมีแค่แคลไซต์เล็กๆแล้วก็แคลไซต์เนี่ยครับแคลไซต์ตามร่องนี่มีเต็มไปหมดเลยขาวๆเนี่ย ขาวๆก็มีเต็มไปหมดเลย ตรงนี้จุดเดียวก็การันตีว่ามีรอยที่แตกเป็นธรรมชาติอยู่ตรงขอบ ด้วยความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับไม่สามารถทำได้
ตามอายุ
ตามอายุเลยอันนี้
นี่ก็สวยเนี่ย
ดินเจ็ดป่าเลย ตรงนี้นะครับสวยมากเพราะว่าเป็นโพรงด้วยนะครับแล้วเขียวๆเนี่ย ดินมันอันนี้เขียวเข้มอันนี้เขียวอ่อน เขียวๆนี่จริงๆเขาหากันนะฮะคือดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเนี่ยที่เป็นส่วนผสมหลักขององค์สมเด็จวัดระฆังนะครับแล้วก็มีเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดอะไรเนี่ย ขึ้นเต็มไปหมดเลย ด้านหลังนี่เม็ดเยอะเม็ดเยอะมากถ้าเราไม่มีกล้องเนี่ยเราไม่สามารถเห็นแล้วว่า
อืม
เม็ดเยอะขนาดนี้นะครับแต่พอมีกล้องมัน พิสูจน์ด้วยตัวเองเลยว่า
เห็นชัดเลย
โอ้โหอันนี้เม็ดนะเยอะ
งามมาก
งามองค์นี้งามมากนะองค์นี้หาย สวยมาก
มวลสารเขียวแดงเหลืองเต็ม
เต็มหมดเลย ยังมีอีกจุดหนึ่งให้เห็นจริงที่มันตั้งไม่ได้เนี่ย โอ้มีเขียวเยอะมากหายาก
มีเขียวเขียว
นี่ตรงนี้ตรงนี้มันสวยกว่า
นั่น เขียวนี่เห็นไหม
ตรงนี้แหละผมอยากจะไป
จะเป็นเม็ดหยกว่ามัน
โอ้โหตรงนี้
ถ้าเงาเงาจะเป็นเม็ดหยก
สุดๆแล้ว ผมหยุดที่ตรงนี้ท่านสังเกตให้ดีนะครับ ขาวๆทั้งหมดเนี่ย เป็นกลุ่มแคนไซต์ที่เกิดขึ้นมาแต่ละดอกละดอกละดอกเห็นไหมครับอันนี้ขึ้นมาสูงอันนี้ขึ้นมาเป็น อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ขึ้นมาแต่ละดอกดอกแล้วก็มารวมกันเป็นก้อนใหญ่
งอกขึ้นมาเรื่อยๆ
เห็นไหมฮะซ้อนทับกันอันนี้คือจุดการันตีแล้วว่าแคลไซต์ธรรมชาติไม่ใช่เอาปูนปลาสเตอร์มาใส่หรือทำขึ้นมาแล้วก็มีความเขียวของดินเจ็ดโปกเจ็ดป่าที่ผสมเข้ามาอีก หรือว่าเป็นลาลักเข้ามาผสมเนี่ยแล้วมีเม็ดดำเม็ดแดงผสมเข้ามาตรงเดียวนี้
เห็นเม็ดเขียวไหมนะซ้ายมือ
เม็ดเขียวนี่สวยมากฮะ ตรงนี้จุดเดียวก็การันตีแล้วโอ้โหแคลไซต์เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับถ้าดูเป็นอย่างผมเนี่ยดูมานานจะเห็นว่าเนี่ยเขาเป็นเหมือนปะการังเป็นแตกเป็นแหลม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 เป็นดอกดอกดอกเล็กๆเล็กๆแล้วมารวมกันมันถึงเป็นก้อนใหญ่
ขึ้นไปซ้ายมือตรง
แต่ถ้าคนไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นก้อนใหญ่ก็จะตีว่าเป็นก้อนใหญ่ แต่ถ้าดูออกนี่เห็นไหมฮะ ปลายเขาจะแหลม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 หมดเลย เนี่ยเพราะเขาเรียกว่าดอกเกลือหรือดอกแคลไซต์เนี่ย
เหมือนแท่งแก้วเป็นราก
มันเป็นรากๆออกมาเนี่ยมันถึงจะเป็นธรรมชาติตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จุดๆเลยครับด้านนี้ด้านหลังนะครับด้านหลัง
แล้วหยิบพระออกมาดู โอ้โหตัวนี้ก็สวย
โอ้นี่สวย
ทั้งองค์เลยนั่นนะ
ตรงนี้ทั้งองค์อ่ะมันจะดูมาที่เขียวทำไมเยอะอย่างเงี้ย จริงๆองค์นี้ผมหวงนะผมบอกตรงเลย เพราะว่าเป็นใหญ่สองนี่ผมมีแทบไม่ค่อยมีเลย
พิมพ์ใหญ่
หายากแบบที่สองด้วย โอเคดูตรงนี้นะ ตรงนี้ให้เห็น สีเขียว ตรงนี้ที่ผม แม่มันไม่ เต็มที่ อ๋อน่าจะดีน่าจะดีหน่อยหยุด หยุดจริงๆตรงนี้ที่ผมซูมไม่เห็นนะฮะ อันที่หนึ่งท่านเห็นไหมฮะสีเขียวเนี่ย มีเขียวอ่อนอะไรเนี่ยรอบรอบรอบหมดเลย
อืม
เพราะเป็นส่วนผสมของดินที่ผสมคลุกเคล้าเข้ามาแล้วก็มาเข้าผสมกัน แต่ตรงกลางของสีเขียวเนี่ย
ปฏิกิริยาขึ้นมา
ท่านจะเห็นเม็ดมวลสารที่เขาโผล่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เห็นไหมครับแล้วมีแคลไซต์ที่อยู่บนที่อันไหนที่เป็นของโนนเนี่ยแคลไซต์ก็จะเคลือบบนอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นจุดนี้จุดตรงเดียวท่านจะเห็นทั้งเม็ดดินจิกโป่งจิกป่าและมีแคลไซต์ที่ผุดขึ้นมาจากเม็ด ปูนที่เขาผุดขึ้นมาเป็นก้อนแล้วก็มีแคลไซต์ทับอีกที
มุมขวา
นอกจากนั้นก็มีจุดดำจุดแดงเม็ด
เป็นมิติลึกลงไปเลย
มวลสารตรงเนี้ย มีมิติลึกเป็นร่องเข้าไปอีกเต็มไปหมดนะครับ
นะ หมุนหุบเหวเลย
ตรงนี้เพราะนั่นจุดนี้จุดเดียวก็ มันสวยเหลือเกินบอกว่ามันเป็นของเก่าแท้แน่นอนว่าเกินกว่า150 ปีแล้วก็อันนี้พิสูจน์ด้
หยิบพ ระขึ้นมาดูเลยถ่าย
วยกล้องนะครับ
หยิบพระเสร็จแล้วหยิบพระขึ้นมาดูถ่ายจากองค์นี้
จริงๆผมอยากจะดู
หยิบพระออกมาเอาใส่กล้อง
อ่ะท่านถ่าย
โชว์กล้องเลยโชว์
ด้านนี้ได้เลยเหรอ ด้านหลัง โชว์ด้านหลังก่อน ขึ้นแล้วไม่ขึ้น ดูความงามนะดูมี รอย ปริแยกข้างๆรอยปริแยกนั่นเขาเรียกว่ารอย หนอนด้นนะครับปูไต่นะครับ ที่มันแตกๆข้างๆเห็นไหมฮะตรงนี้มีครบนะครับ มีครบเลยด้านหลังนี่เป็นธรรมชาติที่สุด คนดูสมเด็จเป็นเห็นหลังไม่ต้องดูหน้าเลย เพราะว่าองค์เนี้ย ดีเดี๋ยวผมดูด้านให้ดูด้านหน้าอีกทีนะครับ ดูให้ดีนะครับ เกศท่านจดซุ้มคือไม่ทะลุซุ้ม แล้วดูแขนวงแขวนข้างขวานะฮะท่านช้อนมาเห็นไหมครับปลายแขนช้อนลงไปเนี่ย ตรงปลายแขน ปลายนิ้วข้างขวาเนี่ยช้อนมันเป็นเหมือนกับช้อนนะฮะช้อนที่กินข้าวนะฮะเป็นจวัก อันนี้องค์ครูเรียกองค์ครูเอื้ออันนี้คือองค์ครูเอื้อเลยนะครับ องค์ในตำนาน และเป็นเนื้อขาว เดิมมีลักลงลักอยู่เก่า แล้วเอาลักออกมันถึงแตกลายงาเป็นธรรมชาติ พอเห็นเนื้ออย่างนี้แล้ว มันสุดยอดครับ คือ หาความเก่าแล้วก็พิสูจน์ด้วยแคลไซต์โอเคครับ
หาดูยากเลย
นี่สวยมาก จบ
ครับทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านได้ชมนี้ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ เป็นการเผยแผ่ความรู้ที่จากคนรุ่นสู่รุ่น ซึ่งจาก โดยเฉพาะคุณเคเกรียงไกรวิริยาอรรถกิจก็ได้มาถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ในการสั่งสมพระสมเด็จการดูเนื้อพระตลอดจนพิมพ์ต่างๆซึ่งเป็นความรู้ที่หาได้ยากนี่จากตัวบุคคลต้นเรื่องแท้ๆสำหรับวันนี้ก็เพื่อวัตถุประสงค์เป็นการเผยแผ่ความรู้และเพื่อจะเตสสาให้เป็นบุญเป็นกุศลให้แก่พวกเราที่จะ หนุนเรื่องชะตาชีวิตให้สู่ความหลุดพ้นตามคติในพุทธศาสนาคือมรรคผลนิพพานในที่สุดซึ่งเป็นดินแดนอันบรมสุขที่ไม่ต้องเกิดตายอีกสืบไปเป็นดินแดนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายได้เสด็จได้ไปแล้วด้วยดีนี่คือวัตถุประสงค์ของคณะของเราสาธุสาธุสาธุ
สาธุ